สวัสดีค่ะฮาราเกอเนอะ,ะเราจะมียาแฮมมาบุญหนอะ,ะเปียกผ้าคลุมบางเนาะเป็นยังไงเดี๋ยวเราบุญเดินไปแถวเฟลเลอร์เจนดีหนอะมารอที่เจนดีนะคะมาซื้อของนะคะร้อนๆนะคะที่ฝันเย็นมันมีหลายอย่างเลยนะคะเจนดีอันนี้อันลยี่สิบห้าบาทอันเนี้ย เกาลักนะคะอะไรยี่สิบห้าแบบชอบกินนะคะมีเห็ดลมด้วยนะคะมีตัวข้อวมีเยอะแยะเลยนะคะเพิ่สักควันเหรอเพิ่สักควกันสหกรดแด้วยหล่อนเดียะเยอะศพอยู่นะคะมีแฟยังเนี่ยเขยเยอได้แต่บ้าบ้าเหรอเยื้เนี่ยให้เล็บไอจีนอ่ะ ดลเจอะอาไรอย่างเงียด้วยพราะที่ว่าใกล้ชิดัค่อยเล่นหนอปูดเคยเห็นแบบห่างๆเนาะยิงไวกาหนอไอจีมีไปยอเดีง่ายสุดเนอะเออเฮติออด็ใจด้วยเราได้เอ้พราะอะไรเจ็บไอจีเยออเออเนาะหนอไอจีหนาะโดนยีหลห่างเลย ห้าผ้มือหนอนเนาะเดี๋ยมือโน้ล้หล่อเน่เอาผ้าแบบโคอเนี่ยมือนอน้าแบบโคด้วยได้กี่จะเนี่ยนะหมอออผ้าโคเเน่ยนะหมอผาแเนี่ยนหมออ๋อเป็นคมเงอนนางเลี้ยงนะคะน้องเออนางเลี้ยงน้องหน้าตากคนเลยนะคะผ้าขาวเนี่ยสองห้วยต้มนี่สวยนะคะดู hay hai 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 lo hai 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 hai

ကိုယ်တိုင်လည်းနော်ကိုတိုင်ရတော့တို့နိုင်ရဲ့တူကိုကိုစေပါဟဲ့နိုင်ရဲ့တော်တို့ဟဲ့ဗာဟဒိုခါဟဲဒီပါနပေါခိုက်တော်တယ် mà cô đó có muốn níu không nào? không cho cho, bỏ lỡ cho về nào, cho เท่าไร้เนาะเขาเข็บอันนี้ต้องเข็บนะคะ ตะบุ๋ดดาเลน่าเนาก็อีเน่เตจาก็ยะทนหัว tôm nha วัดพระบะห้วยต้มนะคะนานะสะเมตาดา วที่ที่เกอเป็นบบว่าเก่ะเ็นอไต้อขออะไรเนาะรถเข็นไปเนาะรถเข็ม,น,ขมนี่เป็นเรือนะคะนี่เป็นเรือนะคะ Auna sa uta de, de, de silo juga loce muka no la pamagu mo lo de lesinya puwa protele sinya pu,

papa jakik geraja muka nang papa aku pocesang bolot tos ona loteli sinya bawa loteli sinya Pampaku Mugunogelo Majini Leak kekeye Sauna Saude Sauna Saude

Hãy subscribe cho à Ghiền Mì Gõ Để không à bỏ lỡ những video à dẫn cho cô

Sauna saudet Sauna saudet ne lo sil muka nal no, pamaku mo jasa gula sauna lo de lesinya pu